มีจริงไหม ลูกรับกรรมที่พ่อแม่ก่อ หากจะเอาคำตอบแบบพุทธก็ต้องมองว่า แรกเริ่มเดิมที ลูกน้อยไม่ใช่ทายาทของพ่อแม่แต่เป็นทายาทแห่งกรรมของเขาเอง พระพุทธเจ้าผู้รู้แจ้งแทงตลอดเรื่องกรรมวิบากตรัสว่า แต่ละคนมีกรรมเป็นแดนเกิด แปลว่า มาเกิดกับพ่อแม่ที่เหมาะจะเป็นเครื่องลงโทษหรือเครื่องตกรางวัล ท่านยังตรัสอีกว่า แต่ละคนเป็นทายาทรับผลของกรรมที่สร้างไว้ ไม่มีที่ไหนเลยที่ท่านตรัสว่า ลูกหลานจะได้รับผลของกรรมที่พ่อแม่ทำไว้ พ่อแม่แต่งตั้งลูกเป็นทายาทรับสมบัติได้ แต่แต่งตั้งลูกเป็นทายาทรับกรรมของพ่อแม่ไม่ได้ บางทีอาจมีเรื่องประเภทที่พ่อแม่ทำไว้ แล้วลูกเหมือนจะเป็นผู้รับผล นั่นเพราะมาเกิดในแดนเกิดอย่างนั้น และพ่อแม่ผู้เป็นแดนเกิดจะต้องได้รับทุกขเวทนาอย่างนั้น ไม่ใช่สืบทอดกรรมกันแบบกินน้ำลายกระสือครับ